OXXI CHANNEL สนับสนุนโดยสายการบินไทยเวียดเจ็ต skyfun vietjetair com โรงแรมชฎาแอทนครในเครือชฎากรุ๊ป
Hi Oxy News Oxy News Oxy News Hi Oxy News.
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชยืนยัน พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายที่ สอง ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช เชื่อมโยงตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาคร นายไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เปิดเผยว่าจังหวัดนครศรีธรรมราช ยืนยันผลตรวจพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายที่ สอง ของจังหวัด เป็นชายอาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จากการสอบสวนโรคระบุว่าชายดังกล่าวเป็นพนักงานขับรถส่งกุ้งจากจังหวัดพังงาไปยังตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาคร แต่เมื่อมีการปิดตลาดกุ้งจึงได้เดินทางกลับมาพักอาศัยที่บ้านในพื้นที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ขณะที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้ลงพื้นที่สอบสวนโรคและทำการกักกันตัวผู้ที่อยู่อาศัยในครอบครัวซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงสัมผัสใกล้ชิดเรียบร้อยแล้วพร้อมสุ่มตรวจผู้มีความเสี่ยงต่ำในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงอีกด้วยสำหรับผู้ป่วยรายดังกล่าวเมื่อเดินทางกลับมาที่บ้านได้เดินทางไปพบแพทย์ด้วยตัวเองเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งผลตรวจออกมาเป็นบวกซึ่งขณะนี้ได้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกแต่ขอให้ปฏิบัติตนในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ขั้นสูงคือเว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆและตรวจวัดอุณหภูมิเป็นต้นนอกจากนี้ที่ประชุมมีมติขอความร่วมมือให้จังหวัดนครศรีธรรมราชงดกิจกรรมสาธารณะที่มีผู้เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก
สนับสนุนข่าวโดยสายการบินไทยเวียดเจ็ต skyfun vietjetair com โรงแรมชฎาแอทนครในเครือชฎากรุ๊ปสำนักงานจัดหางานจังหวัดนครศรีธรรมราช